เป็นมูลบังเป็นแบบอย่างของหลายหลายคน ปูชนีของเมืองอุบล คนไว้ แต่เพียงความดี ผู้สร้างตำนาน ครูบ้านนอกบอกขอลาที หากว่าชาติหน้าถ้ามีพ่อกันอีกทีพุนเดอชาติหน้า ขอส่งลุงศรี เทื่อนี้เป็นเทื่อสุดท้าย ชีวิตสลาย ตายแล้วเกิดเป็นเทวดา ขอดวงวิญญาณ ขึ้นสู่สวรรค์สันฟ้า ไปกำกับเหล่าพวกดาราอยู่บนเวหา เด้อลุงศรีเด้อ ไปเป็นผู้กำกับดาราอยู่บนเวหา เด้อลุงศรี เพชรแสนนองเพชรเสนครับนายกมาจากขอนแก่นครับ เพลงไม่ล่าสุดครับ ว่าที่โบลองมันค่ายใจครับ เออ ก็เลยจะขออ่านบทกลอนสักหน่อยนะครับ ฮะ แม่ผมที่ถนัดหัว บทกลอนรำลึก เจ็ดสิบห้าปีสุรศรีผาธรรม สุรศรีชื่อชื่อนี้เปรียบราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ มองการไกลให้คิดจิตสร้างสรรค์ บนแผ่นฟิล์มหนังไทยได้รางวัล ดังลือลั่นครูบ้านนอกบอกเรื่องราว เอาความจริงสังคมมาตีแผ่ อุดมการณ์แน่วแน่ของหนุ่มสาว ครูบ้านนอกเป็นตำนานมายืดยาว ผู้คนกล่าวสุรศรีฝีมือทอง ผู้กำกับภาพยนตร์บนจอแก้ว หนังอีสานใครดูแล้วมีรอบสอง สร้างเรื่องราวมนต์เสน่ห์ได้น่ามอง ตุ๊กตาทองคือรางวัลท่านได้มา สุรศรีผาธรรมมีบทบาท ศิลปินระดับชาติบนฐานหา แม้ชีวิต จะจากโลกไปลับลา ประวัติมายกไว้ในตำนาน สุรศรีผาธรรมจออำจำจออำจำ เราจะทำแต่ความดี จากครูบ้านนอกบอกให้จำคิดว่าครับว่าครับขอบคุณครับ ต่อไปคือบทเพลงนะครับ เก็บดนตรีบนท่านครับเอาสดๆนี่แหละ จะหมอแคน ส่งลุงศรี ขึ้นสวรรค์เขียนมือเศร้านะลุงศรีนะ ไล่เส้นผมมือขึ้นมูนะครับ บอกคิดเลยว่า สิจากกันไปเร็วป่านนี้ ลุงเอ๋ยลุงสี คนที่เคยอยู่ด้วยกัน งานเบิร์ดเดย์เจ้า เพิ่งผ่านไปไม่กี่วัน เป่าเค้กร้องเพลงสุขสันต์ อยู่ด้วยกันแสนสุขใจ แต่ว่ามื้อนี้บอกคือมื้อนั้น เวลาผ่านไม่กี่วัน เหตุการณ์ชีวิตเปลี่ยนไป ลุงเอ๋ยลุงสี มื้อนี้คนมาอะไร ความตายมันห้ามบ่ได้ ต้องจากกันไป และนอสาดี เป็นมูลมัง เป็นแบบอย่างของหลายหลายคน ปูชนีของเมืองอุบล คงเหลือไว้แต่เพียงความดี ผู้สร้างตำนานครูบ้านนอกบอกขอลาที หากว่าชาติหน้าถ้ามี พ้อกันอีกที พุ่นเด้อชาติหน้า ขอส่งลุงสี เทื่อนี้เป็นครั้งสุดท้าย เทวดา ให้ดวงวิญญาณ ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้า ไปกำกับเหล่าพวกดารา อยู่บนเวหาเด้อลุงสีเด้อ เป็นมูลบังเป็นแบบอย่างของหลายหลายคน ปูชนีของเมืองอุบล คงเหลือไว้ แต่เพียงความดี ผู้สร้างตำนานครูบ้านนอกบอกขอลาที หากว่าชาติหน้าถ้ามีพ้อกันอีกทีพุทธเด้อชาติหน้า ขอส่งลุงสี เทื่อนี้เป็นเทื่อสุดท้าย ชีวิตสลาย ตายแล้วเกิดเป็นเทวดา ขอดวงวิญญาณ ขึ้นสู่สวรรค์สันฟ้า ไปกำกับเหล่าพวกดาราอยู่บนเวหา เด้อลุงสีเด้อ ไปเป็นผู้กำกับดาราอยู่บนเวหา เด้อลุงสี เด้อ ด้วยรัก ด้วยฮักและอาลัยขอให้ลุงศรีสู่สุคติครับสวัสดีครับ